ไม่นะ ปล่อยฉัน นี่เจ้า ไม่สิ ฉันพกของพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ตอนนี้การเอาชีวิตรอดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ฉันไม่ควรขัดขืนและทำให้พวกโจรโกรธ เมื่อกี้นี้ฉันประหม่าไปหน่อย แผลนี้ลึกมากเลย เดี๋ยวฉันจะช่วยห้ามเลือดให้นะ ฉันรู้วิธีห้ามเลือดด้วย ขอแค่สามารถหาสมุนไพรเจอ ฮะ นี่ เจ้าอย่าขยับสิ เจ้าห้ามขยับอีกนะ ตั้งแต่จันทร์เต็มดวงจนถึงจันทร์ดับ อย่างน้อยก็ผ่านไปแล้ว10 วัน ครึ่งเดือนนี้ฉันถูกทิ้งไว้ในป่าอย่างนั้นเหรอ เจ้าโจรนั่นคิดจะทำอะไรกันแน่นะ นี่เธอทำอะไรเนี่ย คนคนนี้ดูเหมือนว่าอายุจะไม่ได้เยอะ ให้ฉันกินให้ฉันดื่ม และก็ยังห้ามเลือดให้ฉันด้วย นั่นหมายความว่าไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าฉันในเร็วๆนี้ หรือว่าเขาแค่รับผิดชอบในการดูแลฉัน แต่ไม่ใช่หัวหน้าโจรเหรอ ฉันรู้สึกทรมานมากเลย เธอสามารถติดต่อคนข้างนอกและไปหาหมอได้ไหม ฉันสัญญาว่าจะไม่พูดอะไร ฉันก็แค่ทนไม่ไหวแล้ว ขอร้องเธอเถอะนะ ข้าไม่ได้เป็นคนทำร้ายเจ้า ข้าเห็นเจ้าก็เป็นแบบนี้แล้ว หมายความว่าเธอก็แค่เก็บฉันได้เหรอ งั้นสามารถช่วยฉันติดต่อ หลานน้อย หลานน้อยอยู่ที่ไหน ได้ยินหรือไม่ พระเจ้า มีคนมาแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ ช่วยฉันด้วย โอ้เหนื่อยแทบตาย ไม่ตายก็ดีแล้ว ในที่สุดก็หาเจอสักที สถานที่ที่อันตรายแบบนี้ก็กล้ามานะ จริงๆเลย ไม่เป็นไรแล้วนะ หลานได้ ช่วยด้วย ไปกันเถอะ ในที่สุดก็กลับไปนอนได้แล้ว ที่นี่น่าขนลุกจริงๆ